สู้เขาสู้เขาเออเออเออ อะไรอะ
ฟรี ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับผม ตอนนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่า ใน YouTube เนี่ย search ไปดูได้เลยว่าวินสไตล์นะฮะ
วินโยนไปแล้วอ่ะ
ไม่เราสามคน
ได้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 แล้ว โอ้ย
ห่างอยู่7 แต้ม
อยากเล่นอีกรอบนะ
อะไรวะ แพ้นายได้ ความคิดเลวร้ายยังทำได้ดี
ไม่เชียร์ทีมตัวเองเลยดูดิไม่รักทีมเลยอ่ะ
ได้
โอ้โห แต่ละคนฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย และแล้วการแข่งขันก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ทุกทีมต้องเร่งแข่งขันกันเก็บคะแนนแล้วล่ะครับ เร็วเข้า สู้ๆนะแวม สู้ๆนะครับทุกคน
ทางออกก่อนที่ฉันจะหัวใจวาย ใจมีแต่เธอแต่เธอคนเดียวไม่เคยเป็นไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยหัวใจมีแต่เธอแต่เธอคนเดียวไม่เคยเป็นไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยหัวใจมีแต่เธอแต่เธอ
You Channel, Thailand's number one music television.